รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะกับรายการ The Big ค่ะ วันนี้นะคะแอนจี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับฉายาพ่อมดน้อยทางการเงินค่ะ ที่สามารถสร้างรายได้กว่า ห้าร้อย ล้านนะคะภายใน สอง ปีค่ะ วันนี้นะคะแอนจี้จะเจาะลึกทุกประเด็นเพื่อแฟนรายการเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแอนจี้ก็นั่งอยู่กับเจ้าของฉายาพ่อมดน้อยทางการเงินค่ะ คุณจักรพันธ์ประจวบเหมาะค่ะ ประธานกรรมการบริหาร เจ พี Motor Works จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอนจี้ขอเรียกว่าคุณอ้วนนะคะ
ครับยินดีครับ
กับฉายาพ่อมดน้อยทางการเงินมีความหมายว่าอย่างไรคะ
คือเราเป็นคนชอบค้าขายทีนี้วันวันหนึ่งเราจะสนใจในเรื่องหุ้นเราก็เลยไปเปิดพอร์ตเล่นหุ้นตั้งแต่เรียนมหาลัยอะแหละ
ค่ะ เหรอ
แล้วทีนี้มันมันใช้เงินแค่ห้าแสนทีนี้พอมันเติบโตมาจนเป็นหลายร้อยล้านได้นิตยสารฟอร์บก็ตั้ง
พ่อมดพ่อมดน้อยนะคะไปลงหุ้นอะไรคะ
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ ครับ
ถึงได้แบบได้จาก ห้าแสน ไปถึงร้อยล้าน ห้าร้อยล้าน
ครับทุกคนมีทางของตัวเองในการเล่นหุ้นผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะเวลาลงทุนทีนี้เราเจอทางของเราซึ่งก็บอกไม่ได้แล้วแต่เฉพาะตัวครับว่าเราถนัดแบบไหน
นั่นคืออะไรคะ
ก็คือการลงทุนในหุ้นที่เอ่อเราถนัดซึ่งผมก็เน้นที่จะเข้าไปถือในหุ้นตัวที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็วิเคราะห์ว่าอนาคตมันน่าจะดีเราก็เลยเข้าไปซื้อทีละเยอะๆแล้วก็เข้าไปติดผู้ถือหุ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้เวลามันหุ้นมันเติบโตขึ้นมันก็ผลตอบแทนเยอะมากเคยทำให้เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ จี้เล่นไม่เป็นค่ะ อยากให้แนะนำหน่อยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
อยากให้คุณอ้วนเรียงระดับนะคะ ว่าธุรกิจของคุณอ้วนนี่มีอะไรบ้าง
ครับอันแรกเลยนะครับก็เป็นธุรกิจบริษัท
ค่ะ
เจ พี Motorworks จำกัดมหาชนก็คือแฟรนไชส์จำหน่ายรถจักรยานยนต์รถจักรยานนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ เอ่อบริการแฟรนไชส์อันนี้คือธุรกิจตัวแรกนะครับก็มีประมาณเกือบร้อยสาขาแล้วตอนนี้ทั่วประเทศ
ค่ะ เพราะอะไรคะถึงคิดที่จะทำธุรกิจนี้คะ ได้แรงแรงบันดาลใจจากไหนคะ
คือแต่ละธุรกิจที่ผมทำอะครับมันเป็นเอ่อช่องว่างทางการตลาดซึ่งยังไม่มีใครทำแล้วเราก็พยายามคิดนะครับไม่อยู่เฉยอะครับคือต้องคิดตลอดเวลาแล้วจะมีไอเดียเกิดขึ้นมาเองไม่ว่าเราจะเดินไปห้างไหนหรือเดินตลาดหรืออะไรอะคิดทุกอย่างให้เป็นธุรกิจให้หมดเลยว่ามันขาดอะไรแล้วพอเราเราเห็นว่ามันขาดปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะตรงต่อกลุ่มพอดีครับ
ทำไมถึงคิดว่าคนที่ซื้อเนี่ยสนใจที่จะซื้อมือสองอะคะ
ก็คือถ้าเราสังเกตเรามี Toyota Sure จำได้ไหมฮะจะเป็นรถรถรถ
ใช่ค่ะ
Toyota นำมาอยู่ในศูนย์ Toyota Sure มือสองซึ่งรับประกันคุณภาพแต่รถจักรยานยนต์ยังไม่มีเราก็เลยใช้โมเดลรถจักรยานยนต์น่ะมาทำอยู่ในศูนย์คุณภาพเหมือน Toyota Sure ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับดี
คือ motto ของธุรกิจนี้คืออะไรคะ
คือคุณภาพสินค้าคุณภาพรับประกันอยู่ในบริษัทแม่ที่เอ่อมั่นคงทีนี้คนซื้อของมือสองก็ไม่ต้องกลัวโดนหลอกแล้วก็ไม่ต้องกลัวรถพังเพราะเรารับประกันทุกอย่างหมดเลยคือความสบายใจมันเป็นอันดับหนึ่งของการซื้อขายสินค้า
คุณภาพ จักรยานที่เรามีอยู่นี่คือมียี่ห้ออะไรบ้างคะ ที่บอกมาจากญี่ปุ่นเมืองจีนเนี่ย
เอ่อ ใช่เราเราเรามียี่ห้อเอ่อประมาณหลายสิบยี่ห้อมากไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ
มีอะไรบ้าง
Lamborghini ยี่ห้อ Jeep ยี่ห้อเอ่อเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆครับแล้วก็มียี่ห้อจักรยานทั่วไปก็มี
ก็หลายหมื่น
ครับ
หลายแสนหรือเปล่า
ใช่ใช่มันคันหลายหมื่นแต่ว่าพอมาอยู่ในช็อปเราเนี่ยสตาร์ทก็แค่ หกเจ็ดพันเอง
ค่ะ
ขึ้นไปถึงหมื่นกว่า
ทำไมถึงคนสนใจหรือคนไทยสนใจที่จะมาซื้อจักรยานคะ
จักรยานหลังๆผมผมต้องยอมรับว่ามันเป็นเป็นจังหวะที่ดีจะไม่พูดถึงดวงผมไม่เชื่อเรื่องดวงอยู่แล้วเป็นจังหวะที่ดีพอมาจับได้สักประมาณเมื่อกุมภาปีที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่ามันเทรนด์มันฮิตพอดี
คนแบบสนใจที่จะมาปั่นจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันมันมาเองอะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะนิยมขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ครับปีที่ผ่านมาเราทำยอดขายไปเกือบหมื่นคันนะครับปีที่ผ่านมา
เหรอคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้าน I Wish เป็นธุรกิจใหม่ของคุณอ้วน มันคืออะไรคะ
ร้านไอทีซึ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสักปีเศษๆแล้วเป็นพวกอุปกรณ์มือถือที่ชาร์จแบตสำรองแล้วก็อย่างที่เห็นในร้านนะครับก็ขายส่งให้กับพ่อค้ารายใหญ่ไม่ว่าจะเป็น True บี เจ ซี แล้วก็ตามตู้โทรศัพท์ต่างๆรายย่อยทั่วประเทศเราเขาจะมารับของที่เราไปจำหน่ายต่อ
แล้วราคาเราสู้กับร้านอื่นไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าเราเรารับสินค้ามาจากประเทศจีนเราก็ขายได้ถูกอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อถูกกว่า
ครับแล้วเราก็มีอาจจะมีในส่วนของสินเชื่อบ้างอะไรบ้างถ้าค้าขายกันมานานๆอะไรเงี้ย
ค่ะ และ I Wish นะคะ คือทำไมถึงคิดอยากจะทำธุรกิจ accessory อะคะ
คือผมเชื่อว่ากิจการไอทีมันโตทุกคนเนี่ยไอทีหมดแล้วอยู่ในเตียงเฉยๆก็ไม่ต้องไปลุกไปทำอะไรทุกอย่างมันไอทีหมดแล้วครับผมก็คิดว่าอะไรก็ได้ที่อยู่ในไอทีสักอย่างหนึ่งผมก็เลยคิดว่าเป็น
ค่ะ
accessory แล้วกันเพราะว่ามันเปลี่ยนบ่อยถ้าโทรศัพท์เหรอผมไปสู้รายใหญ่ๆเขาไม่ใช่เรื่องแต่ว่าถ้าผมทำ
ค่ะ ค่ะ
accessory ผมไปจอยเขาได้ครับสามารถเป็นพันธมิตรกันได้ครับ ผมเคยผ่านสิ่งเหล่านี้ มันไม่ยากที่เราจะมองเห็นเป้าหมาย แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เพราะความกลัว มองกลับไป ผมไม่มีคำว่าโชคชะตา มีแต่ความกล้าคิดกล้าทำลุยไปพร้อมกับความฝัน ผมสร้างธุรกิจ ห้าร้อย ล้านได้ในเวลาเพียง สอง ปีทำธุรกิจยิ่งคุณอึดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ผมจะเป็นคนพิสูจน์ให้คุณเห็น
ขอรบกวนให้คุณอ้วนเล่าให้ฟังประวัติได้ไหมคะ ว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็แรงบันดาลใจเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ครับคือผมชอบการค้าตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว สมัยเรียนมหาลัยเนี่ยผมก็ไม่ได้ขอตังค์ที่บ้าน
ค่ะ
ก็ออกไปทำค้าขายตลาดเปิดท้ายอะไรอย่างนี้ครับ ขายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านาฬิกาแล้วก็ของแฟชั่นต่างๆ ทีนี้พอทำแล้วเราก็ทำด้วยความชอบก็เลยทำมาตลอด ก็เก็บเงินแล้วก็ก่อสร้างเติบโตเติบโตมาเรื่อยๆครับก็ใช้เวลาศึกษาจากคนระดับรากหญ้าเวลาเขาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้เห็นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นคือเราเริ่มค้าขายของจากตลาดนัดมา
ค่ะ
ทีนี้พอเราเรียนจบเราก็มีเวลาที่จะทำงานเต็มที่แล้วประสบการณ์เราก็เยอะมากแล้วด้วยความชอบด้วยอะไรด้วยความหลงใหลทำธุรกิจลองผิดลองถูกมาหมดจนมาเจอธุรกิจตัวหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าทำให้เรารวยได้ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์รถจักรยานยนต์ซึ่งอันนี้แหละเป็นธุรกิจที่ทำให้ผมเกิดเพราะผมทำมาเยอะแล้วอะมันมันก็เป็นแค่แบบเอออยู่ได้อยู่ได้แต่ว่าไม่รวยไง
ค่ะ
ก็คือมีรายได้มีกำไรแต่อยู่ได้พอเจออันนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ผมเอ่อเติบโตขึ้นใช้เวลาแค่สองปีมีสาขาระดับร้อยสาขาเลยมีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์เราไปเปิด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยทำให้บริษัทของเราสาขาขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ top สิบอันดับของเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
นอกจากจะมีแฟรนไชส์แล้วนะคะในเอ่อมอเตอร์นะคะหรือว่าจักรยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยวางอนาคตยังไงบ้างคะ
ในอนาคตผมเชื่อว่าธุรกิจมอเตอร์ไซค์กับจักรยานมันเติบโตเพราะทุกวันนี้จักรยานก็ขายดีมากเลยครับในในที่อยู่ในแฟรนไชส์ของผมนะฮะผลิตภัณฑ์จักรยานนี่ขายอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ และ I Wish นี่คือมีกี่สาขาแล้วอะคะ
ไอพีเราไม่เราเราไม่ในสาขาเรามีสองที่ก็คือห้างเซ็นจูรี่มอลล์อนุสาวรีย์อันนั้นขายปลีกนะแล้วก็ตรงนี้เป็น center ก็จะเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่แล้วด้านหลังก็จะเป็น
ค่ะ
head office ครับก็เปิดเข้าไปก็กว้างครับทีนี้ก็เอาไว้ขายส่งอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตุ๊กตาที่เราเห็นอยู่วางคืออะไรคะเนี่ยตุ๊กตาเจพี
นี่เป็นมัสคอตตัวผมเองทำมาแจกลูกค้าครับ
เหรอคะ
ครับอันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่จะวางแผงอะไรเร็วๆนี้เหมือนกัน
ค่ะคุณอ้วนวางอนาคตของ Motorwork เนี่ยยังไงบ้างคะ
อนาคตตอนนี้เราแปลงเป็นมหาชนก็มีแผนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้นปีครับตอนนี้ก็แต่งตั้งที่ปรึกษาการเงินแล้วก็มี auditor เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เซ็นรับรองงบเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ที่ก็หยิบหนังสือเล่มนี้มานะคะจาก ล้านนะคะ นี่ค่ะ
ซีเอ็ด Book
เป็น Pocket Book นะคะ สร้าง ห้าร้อย ล้านเพียง สอง ปี โอ้โห เร็วมากเลยนะคะ จากเท่าไหร่นะคะ
ห้าแสนครับ
จาก ห้าแสนเลย ที่ซื้อหุ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้แล้วเล่มนี้คืออะไรคะ มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นประวัติตั้งแต่สมัยผมเรียนเลยครับ ตั้งแต่ผมเรียนประถมเรียนมัธยมเขียนมาเลยเพราะว่าเราอ่านของคนอื่นแล้วเรามีแรงบันดาลใจ วันนี้เราทำได้ในระดับหนึ่งเราก็จะมาให้คนอื่นได้ได้รู้จักบ้างว่าเฮ้ยอ่านแล้วก็มีประโยชน์มีแรงบันดาลใจ
แอนจี้สามารถที่จะได้เงิน ห้าร้อยล้านไหมคะ
ครับ ก็
ถ้าอ่านไม่จบเนี่ย
ก็คือต้องพยายาม
ที่ต้องอ่านหลายๆครั้งค่ะ
ครับ
จะได้ ห้าร้อยล้านเป็นพันล้าน
เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
ธุรกิจเยอะมากขนาดนี้นะคะ ยังมีเวลาในการบริหารและพักผ่อนไหมคะ
ผมจะเว้นวันอาทิตย์ไว้ บางทีก็วันเสาร์ด้วย ก็คือจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นไปขับรถสปอร์ต ขับรถซูเปอร์คาร์ หรือว่าไปต่างจังหวัด
ปั่นจักรยานไหมคะ
มีบ้างครับ มีบ้าง แต่แต่ก็ไม่บ่อยเท่ารถซูเปอร์คาร์ครับ
สุดท้ายนะคะแอนจี้ขอให้คุณอ้วนเนี่ยฝากอะไรถึงนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากจะลงทุนหรือว่าทำธุรกิจใหญ่โตเหมือนคุณอ้วนค่ะ หรือว่าเคล็ดลับก็ได้ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นการเริ่มต้นเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยต้องพร้อมทำงานหนัก ถ้าเราไม่มีทุน เราทำงานหนักต่อ
ค่ะ
เราใช้ร่างกายเราเป็นทุน ใช้ร่างกายเราเป็นทุนปุ๊บ เราได้เงินมาเราก็เก็บเงิน เก็บเงินเสร็จแล้วก็เริ่มลงทุนจากเล็กๆเลย
ค่ะ
จากเล็กก็อย่าหยุด ขยายไปใหญ่ ขยายไปใหญ่เสร็จต้องพร้อมกลับมาเริ่มที่ข้อหนึ่งได้ตลอด ถ้าธุรกิจเจ๊ง ต้องทำวนอยู่อย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จ ผมก็เป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง เริ่มต้นทำธุรกิจแค่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอง เพราะว่าเอ่อเรามีความชอบ เรามีความฝันว่าวันหนึ่งเราต้องทำได้ เราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยคิดว่าทุกท่านก็ทำได้เหมือนกัน จากคนธรรมดาแบบผมวันนี้ผมทำได้ ทุกท่านก็ต้องทำได้ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณจักรพันธ์ประจวบเหมาะมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วงหน้านะคะแอนจี้จะแจกรางวัลอย่างเช่นเคยค่ะ เรามาเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่า Pexi Limo ให้บริการอะไรบ้างสำหรับสัตว์เลี้ยงแอนจี้เฉลยนะคะ บริการรับส่งสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีตรงนี้ค่ะคำถามของสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีอยู่ว่าพ่อมดน้อยทางการเงินคือใครคะ รีบๆโทรเข้ามานะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแอนจี้ใจดีใจดีค่ะ จาก Power Bank และก็ มิสเตอร์ เจ พี ค่ะ ยี่สิบ รางวัลเลยค่ะ รีบๆโทรเข้ามานะคะ เบอร์อยู่นี่ค่ะ เวลาของแอนจี้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามในช่วง The Big New Gen กับคุณนก หลังจากโฆษณาค่ะ วันนี้นะคะแอนจี้ขอลาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ หลักการทำธุรกิจที่ผมยึดถือมาตลอดเนี่ยคือการเป็นผู้กล้าที่ล้มเหลวดีกว่าการเป็นคนธรรมดาไปชั่วชีวิต ผมอยากให้ทุกท่านสู้กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองให้ถึงที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง The Big New Gen กับนกสุริพรดวงทองค่ะ วันนี้นกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Coffee Embassy สาขาศุภาลัยพาร์ครัชโยธินค่ะ นกมีนัดกับแขกรับเชิญ สอง ท่านค่ะ ซึ่ง สอง ท่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นนักธุรกิจวัยรุ่นรุ่นใหม่เลยละค่ะ ที่ทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าขึ้นมานะคะ จากจุดเริ่มต้น ณ ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบกันนะคะว่าเขาทั้งคู่มีหลักเกณฑ์ในการบริหารธุรกิจอย่างไรถึงประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ สนับสนุนโดย ฟิโอราขาว ฟรุ้งฟริ้ง แบบเจ้าหญิง ฟิโอรา ตอนนี้น้องอยู่กับแขกรับเชิญ สอง ท่านที่เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณนุ้ยรุ่งทิวาโชคประจักษ์ชัย และคุณบอลณัฐรัตน์กิจประกรณ์สันติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังเด็กทั้งคู่เลยนะคะ เพราะทั้งคู่นี่เรียนอยู่ด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเองด้วย
ใช่ค่ะ
นกอยากทราบนะคะว่าจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ในการที่ทำแบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าขึ้นมาเนี่ยค่ะ มีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
แรงบันดาลใจในการทำจากการที่เราชอบใช้อย่างเงี้ยค่ะ คือใช้แล้วแต่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายสำหรับผิวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หน้ามัน แต่พอไปเจอครีมตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกดีประทับใจก็คือใช้แล้วไม่มีสิวหน้าใสขึ้น
ค่ะ
ผิวหน้าเนียนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองทำแบรนด์ก็เลยลองคุยกับพี่บอลดู
ใช่ เพราะว่าเป็นคนนุ้ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ว่า
แล้วก็มันก็เห็นชอบอ่าเอานู่นมาผสมนี่เอานั่นผสมนี่ก็เลย แต่ว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายต้องใช้ครีมจากที่มันเป็นคลินิกอะไรแบบเนี้ยครับ เท่านั้นใช้เคาน์เตอร์แบรนด์แบบใช่ครับ
อ๋อแบบรูปแบบเฉพาะเออเออเออ
ใช้เคาน์เตอร์แบรนด์ไม่ได้ แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราใช้ดีแล้วลองให้คนรอบตัวใช้ดูก่อนแบบเนี้ยครับ แล้วก็มันก็เลยเริ่มขยายออกไปเรื่อยๆก็เริ่มเลยเริ่มเฮ้ยถ้าเกิดแบบนี้เราทำเป็นธุรกิจดีไหม
ค่ะ
แบบเนี้ย
อ๋อคือทำเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมัน work
ใช่
ใช่
กับตัวเองทำแล้วมันดีก็เลยอยากให้คนอื่นได้ลองใช้บ้างมันก็เลยกลายเป็นเป็นธุรกิจขนาดเล็กๆอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นที่แรกเป็นแบรนด์ครีมเล็กๆที่ลองใช้คือที่แรกเริ่มก่อนคือตัวนุ้ยเริ่มเองแล้วเสร็จนี้ก็ลองให้พี่บอลลองใช้พอทีนี้โอเคทั้งคู่เลยก็เลยอ่ะงั้นเราคุยกันลองทำแบรนด์อยากมีธุรกิจส่วนตัวบ้าง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อยากทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง
ค่ะก็เลยทำเป็นแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็จำหน่าย
ใช่
ใช่ครับ
อืมจากที่เราเริ่มต้นมาจำหน่ายแบรนด์ออกไปให้คนอื่นได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะได้เจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ
ก็คือ ตอนที่เราคิดตอนแรกที่เราคิดว่าเพื่อนถามมาเพื่อนถามมาเฮ้ยใช้อะไรใช้อะไรแบบเนี้ยครับเราก็เราก็ไม่ได้คิดไปไกลขนาดที่ว่าเออเราต้องเป็นครีมที่แบบขายไปทั่วแบบเนี้ยครับแต่พอเราเริ่มื
ค่ะ อ ม
เริ่มวางขายมันก็เริ่มมีหนึ่งเรื่องราคา
ค่ะ
ราคาเข้ามาเกี่ยวเฮ้ยอ่ามันเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งเราเริ่มพอเราเริ่มลงทุนทำอ่ามีสินค้าราคาที่ถูกกว่าเราบ้างอะไรแบบเนี้ยครับเข้ามามันก็เลยเกิดปัญหาเราก็เริ่มกลับมามองว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราพลาดตรงไหนทำไมส่งออกไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเอาไว้แบบเนี้ยครับ
อ
ใช่ค่ะก็คือเราอาจจะต้องตั้งราคาที่สามารถนักศึกษาหรือกลุ่มการตลาดที่เราทำเข้าถึงได้อะไรเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาที่เจอบางท่านอาจเอาไปใช้ผิวหน้าอาจจะไม่เหมือนเราอย่างนี้เนาะก็คือบางคนแต่ละคนคือผิวไม่เหมือนกันค่ะบางคนเอาไปใช้แล้วอาจจะมีไม่ถูกใจบ้างหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บางคนบอกว่าแพ้ครีมแต่จริงๆแล้วตากแดดหรือว่าทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคือมีหลายรูปแบบ เพราะว่าเราจำหน่ายไปแบบหลายท่านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่คือเป็น เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในขณะที่เริ่มต้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าทั้งสองคนจบหลักสูตร Shake the World ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
มัน มันทำให้การ เอ่อ การตลาดของเราเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือว่าปัญหาที่เราประสบพบเจอ เจออยู่เนี่ย มัน มันดีขึ้นไหมคะ ยังไงคะ
ดีมากค่ะก็คือ
เออยังไงยังไง
วันนี้ค่ะการเข้าคอร์สหรือว่าหลักสูตรที่เรียนของ Shake the World นะคะ ก็คือวันนี้ค่ะทาง Shake the World สอนเกี่ยวกับการทำการตลาด
ค่ะ
ให้นำหน้าตลาด ก็คือเป็นการนำเทรนด์แล้วก็รู้ถึงตลาดข้างหน้าว่าต่อไปแล้วกระแสจะเป็นยังไงแล้วก็คือทาง
อืม
Shake the World ค่ะ คือเหมือนสอน keyword การพูดหรือว่า keyword การโปรโมทสินค้าของเราอะไรเงี้ยค่ะ ให้คนรู้สึกว่าอยากเข้าถึงรู้สึกน่าใช้ รู้สึกน่าลองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่รู้เข้าคอร์สแล้วก็เรียนรู้กับ Shake the World ก็คือมี feedback กลับมาแบบดีมากก็คือตลาดเพิ่มขึ้น
อื ม
แล้วก็รายได้รายรับจากการสร้างเนี้ยค่ะ คือมากเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้พอใจหรือยังกับความสำเร็จระดับนี้
ก็ถืออยู่ในขั้นที่คิดว่าโอเคแต่ว่าเราคิดว่าตอนเนี้ยพอเข้าเรียนคอร์สอ่าตรงคอร์สเนี่ยครับจุดเด่นสำคัญคือเขาสอนให้เราคิดที่จะแตกต่างคือสอนให้เราคิดไปในจุดที่ว่ามันใหญ่กว่านี้มันกว้างกว่านี้คือว่าตอนเนี้ยเราคิดว่าเรายังพัฒนาได้อีกกับการเข้าโปรเจกต์ของ
ค่ะ
Shake the World ครับ
จากที่เมื่อกี้เราได้ฟังคุณนุ้ยพูดถึงอะนะคะ ที่ได้บอกกับคุณผู้ชมไปว่า เอ่อ ที่ Shake the World เขาสอน keyword ต่างๆ ในการทำธุรกิจด้วยค่ะ นกอยากทราบว่าทั้งคู่มี keyword ส่วนตัวของทั้งคู่เองในการทำธุรกิจแบรนด์สินค้านี้ขึ้นมาไหมคะ
ก็คือ keyword หรือการให้กำลังใจตัวเอง คือคำนิยามจากการสร้างธุรกิจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่บอล
โอเคตัวบอลกับนุ้ยเองยึดตลอดก็คือเหมือนกับเราคิดว่าความสำเร็จครับไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้าแต่มันอยู่ที่การแสวงหาและอดทนรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ความสำเร็จไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้าอยู่ที่การแสวงหาและอดทนรอ อดทนรอจนวันหนึ่งเราก็คว้าความสำเร็จมาได้แล้ว จนถึงณจุดจุดนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
และนกเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านน่าจะมีความคิดในการที่จะทำธุรกิจอดทนรออดทนรอแล้วก็ต้องทำตามความใฝ่ฝันของเราความสำเร็จก็จะเป็นของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนี้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจต่อไปด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสองนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่เรียนอยู่เลยนะคะและตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วและถ้าคุณผู้ชมอยากจะเริ่มต้นธุรกิจณวันนี้นกเชื่อว่ายังไม่สายจนเกินไปค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะนกอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะให้มาเที่ยวงานกาชาดที่สวนอัมพรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เลยค่ะและทางททบห้าก็ไปออกบูธที่งานนั้นด้วยนะคะมีเกมให้ร่วมสนุกมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะรวมถึงเราจะได้พบกับเหล่าศิลปินดารานักร้องนกแล้วก็พี่แองจี้ก็ไปงานนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันที่งานกาชาดค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วง The Big New Gen กับนกสุริพรดวงทองแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาเดิมบ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้าวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ เอสเปรสโซ่